สวัสดีครับแฟนทุกคนนะครับพบกันเช่นเคยเป็นประจำทุกวันนะครับกับเจ๊ดำอัพข่าวจะมาอัปเดตข่าวคราวการลูกหนังโลกนะสั้นๆกระชับฉับไวได้ใจความรู้เรื่องไปเลยในหนึ่งคลิปตรงนี้ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ติดตามมันไว้ Toon United featuring กับเจ๊ดำทุกวันนะวันนี้เป็นเรื่องราวของคริสเตียโน โรนัลโดตำนานทีมชาติโปรตุเกสของอัลนาเซอร์ทีมดังในซาอุดิโปรลีกของซาอุดิอาระเบียนะจ๊ะล่าสุดนี้นะตกเป็นข่าวกับอดีตต้นสังกัดอย่างยูเวนตุสม้าลายแห่งกาโชสไตรอิตาลีว่ามีการฟ้องศาลกันนะหลังจากยูเว่เนี่ยนะ ค้างค่าเหนื่อยในช่วงโควิดกับคริสเตียโน โรนัลโดเนี่ยเป็นเงินจำนวนกว่า 19.5 ล้านยูโรแล้วก็ทำเรื่องฟ้องเฟิ้งกันไปเสร็จปั๊บเนี่ยนะ ยูเวนตุสเองก็บอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวจะทำเรื่องจ่ายแต่ขอหลังจากพ้นวิกฤตโควิดไปก่อนและยูเวนตุสเองก็บอกว่าโรนัลโดเองก็รับทราบเรื่องนี้แล้วก็ย้ายไปอยู่แมนยูไนเต็ดในปี 2021 ก่อนที่จะบอกว่าโอเคทั้งโรนัลโดทั้งยูเวนตุสไม่ได้มีข้อผูกมัดกันเกี่ยวกับเรื่องเงินอีกต่อไปแต่สุดท้ายเรื่องไปถึงศาลปุ๊บเนี่ยนะคดีก็ขึ้นไปเรียบร้อยก็มองว่าผิดกันคนละครึ่งโรนัลโดก็ผิดที่พูดไม่เคลียร์ยูเวนตุสก็ผิดที่ไม่ยอมจ่ายเพราะนั้นเอางี้รับผิดชอบไปคนละครึ่งกันแล้วกันก็อยู่ที่คนละประมาณ9ล้านยูโรอะไรประมาณนั้นเลยนะแต่ล่าสุดยูเวนตุสถูกศาลสั่งให้จ่ายจำนวนเงินนี้เนี่ยยูเวนตุสไม่ยอมจ่ายบอกไม่มีตังค์และคิดจะเอาคดีนี้นะขึ้นสู่ศาลอุทธรณ์ด้วยนะเพื่อจะ เคลียร์กันอีกรอบหนึ่งเพราะว่าเชื่อว่าตัวยูเวนตุสเองก็ไม่ผิดที่จะต้องเคลียร์ค่าเหนื่อยหรือไม่เคลียร์เพราะว่าคุยกันแล้วจบแล้วโรนัลโดบอกขอย้ายไปแมนยูไนเต็ดเพราะนั้นเรื่องเงินเนี่ยตัดชัวร์ตรงนี้นะไม่จ่ายแล้วนะแต่โรนัลโดเข้าใจว่าไอ้ที่ตกลงไว้ยังไงก็ต้องจ่ายแม้เขาย้ายไปแมนยูไนเต็ดแล้วก็ตามนั่นเองนะก็ต้องรอดูว่าสุดท้ายแล้วศาลอุทธรณ์ของอิตาลีจะตัดสินใจยังไงกับคดีนี้แต่ศาลชั้นต้นเนี่ยตัดสินใจให้แบ่งกันคนละครึ่งก็คือคนละประมาณ 9.8 ล้านยูโรอะไรประมาณนั้นนั่นเองนะก็ต้องรอดูเพราะโรนัลโดเองเนี่ยเล่นยูเวนตุส3ฤดูกาลนะเล่นไป134นัดยิงไปถึง101ประตูคว้าสกูเดโต้ได้2สมัยนั่นเองปัจจุบันอยู่กับอัลนาเซอร์ในซาอุรับค่าเหนื่อยปีละ200ล้านยูโรอ่ะกับเงินตรงนี้ก็ต้องรอดูใจกันว่าสุดท้ายแล้วมันจะเป็นเรื่องของคดีความอย่างเดียวหรือเรื่องของการเสียหน้าเรื่องของเงินทั้งยูเว่และโรนัลโดต้องไปเคลียร์กันในศาลอุทธรณ์นั่นเองว่าศาลชั้นต้นตัดสินแล้วยูเวนตุสไม่ยอมจ่ายนะเอาตามนี้นะพวกแกคิดเห็นยังไงเรื่องนี้คอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันได้และอย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์ติดตามไว้ทุกช่องทางของเรา Toon United featuring กับเจ๊ดำทุกวันพรุ่งนี้มาอัพข่าวกันใหม่วันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ